ที่สะหวันนะเขตนะครับสถาปัตยกรรมผังเมืองของที่สะหวันนะเขตนี่แปลกหูแปลกตานะครับ เพราะว่ามีสี่แยกที่น้อยมากๆเลย มีวงเวียนด้วยกันถึงหกวงเวียน
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หรือยังไม่เคยมาลาว คลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณจะรู้จักแขวงสะหวันนะเขตได้มากยิ่งขึ้น ว่าแขวงสะหวันนะเขตนั้นเป็นอย่างไร เป็นเมืองที่มีอัตลักษณ์โดดเด่นทางด้านไหน ลองไปค้นหากันนะครับ
ด้วยวิธีการของฝรั่งเศสในสมัยโบราณผังเมืองของที่นี่ก็เลยทำให้เกิดการสี่แยกน้อยนะฮะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะเข้าวงเวียนแล้วก็เป็นผังเมืองที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วนะตอนที่จะเปิดพิธีการท่องเที่ยวของสะหวันนะเขตหกวงเวียนนี้ก็ได้ทำการประดับประดาไฟแสงสีนะฮะและตอนนี้ก็เริ่มที่จะประดับประดาแสงสีเนี่ยทั่วเมืองนะครับเพื่อให้ทันวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด มีนาคมซึ่งเป็นวันเปิดปีการท่องเที่ยวของสะหวันนะเขตครับที่นี่คือวงเวียนองค์มังครับ บ่งบอกไว้ว่าลำมั่งหรือองค์มังเนี่ยละกำลังจะสูญพันธุ์และพบองค์มังเยอะที่สุดที่สะหวันนะเขต ก็เลยปลูกจิตใต้สำนึกให้กับพ่อแม่ประชาชนนะฮะร่วมกันอนุรักษ์และรักษาองค์มังเอาไว้ เพื่อที่ว่าที่นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งนะครับว่าองค์มังอยู่คู่กับสะหวันนะเขตครับเราจะไปดูที่วงเวียนอื่นๆนะฮะมีสัญลักษณ์มีความหมายในแต่ละที่นี้แตกต่างกันครับและนี่อีกหนึ่งวงเวียนครับนี่คือวงเวียนพาขวัญใหญ่นะฮะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวสะหวันนะเขตนะครับที่พูดเกี่ยวกับเรื่องขวัญการให้กำลังใจแล้วก็ยินดีต้อนรับกับแขกบ้านแขกเมืองนะฮะเป็นพิธีกรรมที่ยินดีต้อนรับกับผู้ที่มาเยือนกับนักท่องเที่ยวนะฮะนอกจากนี้ยังใช้พาขวัญเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญคู่บ่าวสาวหรือผู้ที่จากบ้านเกิดเมืองนอนจากครอบครัวไปทำมาหากินครับรับใช้ชาติรับใช้สังคมหรือประสบผลสำเร็จแล้วก็กลับมาเราก็ยินดีต้อนรับหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยือนที่สะหวันนะเขตและที่นี่คือวงเวียนไดโนเสาร์ครับเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าเมื่อร้อยล้านกว่าปีที่แล้วไดโนเสาร์ได้มีชีวิตและดำรงชีวิตอยู่ณที่แห่งนี้ที่แขวงสะหวันนะเขตครับเพราะว่ามีการขุดค้นพบเจอไดโนเสาร์จำนวนมากมายและสมบูรณ์มากๆด้วยที่แขวงนี้ครับหลายๆเมืองหลายๆบ้านด้วยกันวงเวียนนี้ก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของประวัติศาสตร์ดึกดำบรรพ์ที่เราขุดค้นพบเจอไดโนเสาร์ที่สะหวันนะเขตครับ และนี่คือวงเวียนอาเซียนครับเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความมั่นคง ทางด้านเศรษฐกิจการลงทุน ทางด้านวัฒนธรรม ทางด้านความมั่นคงของประเทศนะฮะที่เราร่วมมือกันครับและปีนี้เป็นปีท่องเที่ยวของสะหวันนะเขตก็มีคอนเซปต์ทางด้านอาเซียนอยู่เหมือนกันทางด้านจีนไทยเวียดนามจะมีเป็นแบ่งเป็นโซนๆซึ่งสามารถที่เราจะท่องเที่ยวหรือกินอาหารในของประเทศนั้นๆได้และที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวงเวียนนะครับนั่นคือวงเวียนอาเซียนครับพูดถึงเรื่องความสามัคคีครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งวงเวียนนะครับเป็นวงเวียนกองใหญ่ครับเป็นสัญลักษณ์ของเก้าชนเผ่าที่อยู่ในสะหวันนะเขตนะครับซึ่งประกอบไปด้วยเผ่าลาวเผ่าภูไทยเผ่าสวย กระต่าง มังกอง ตะโอยปะโกะ ตรีและเผ่าบลูครับ และเป็นวัฒนธรรมของลาวและยังสื่อให้เห็นฮีตคองประเพณีวิถีชีวิตเสียงแคนกระตุ้มกองหางเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นของแขวงสะหวันนะเขตโดยเฉพาะลำที่ได้ขึ้นเป็นทะเบียนมรดกโลกของแขวงและก็ยังมีลำคอนสวรรค์ ลำบ้านซอกลำภูไทยและลำตั้งหวายอีกด้วยครับ และที่ผมยืนอยู่นี้เป็นวงเวียนที่หกนะครับเป็นวงเวียนกระบองใหญ่ครับเป็นสัญลักษณ์ของ การดำรงชีวิตการทำมาหากินของชนเผ่าบลูและชนเผ่าต่างๆนะครับและเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ของการก่อกองไฟด้วยครับเพราะฉะนั้นกระบองก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของแสงสว่างการให้ชีวิตและการดำรงชีวิตของชนเผ่าทุกๆชนเผ่าที่อยู่ในสะหวันนะเขตครับ
แขวงสะหวันนะเขตเป็นอีกแขวงที่น่าเที่ยวมาเยี่ยมเยือน มีรูปแบบเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เมืองศิลปะ เมืองศิลปินมากมาย เมืองแห่งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม เมืองบันเทิง เมืองสุขหรรษา เต็มที่ทั้งเด็กน้อย ทั้งวัยรุ่นและผู้ใหญ่ ที่มีภาษาเป็นกันเอง เหมือนชวนเพื่อนมาม่วนกัน ตรงไปตรงมา มักจะลงท้ายคำว่า เด้อเฮ้ย มาเถอะนะ มาสิ มานำกัน มาเด้อเฮ้ย มาเที่ยวสะหวันนะเขต เด้อเฮ้ย
มาเที่ยวสวรรค์เด้อเฮ้ย
มาเที่ยวสวรรค์เด้อเฮ้ยวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับจะเป็นวันเปิดปีการท่องเที่ยวของแขวงสะหวันนะเขตนะครับมหกรรมแสดงสินค้ามีงานรื่นเริงเต็มถนนเลยนะครับที่แขวงสะหวันนะเขตนะครับเขาบอกว่ามาเที่ยวสะหวันนะเขตเด้อเฮ้ย
เที่ยวสวรรค์เด้อเฮ้ย
อ่าเป็นสโลแกนด้วยเที่ยวสวรรค์เด้อเฮ้ย
เออ
เที่ยวสะหวันนะเขตเด้อเฮ้ย
เชิญชวนมาเด้อเฮ้ยมาเลยมาม่วนซื่นกันนะฮะวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด มีนาคมนะครับมาเที่ยวสวรรค์เด้อเฮ้ย
เชิญเจอสะหวันนะเขตเด้อเฮ้ย
ສາມໄຫວ້ ສີ່ເບິ່ງ ຫ້າຊົມ ເຊີນຊວນນັກທ່ອງທ່ຽວພາຍໃນແລະຕ່າງປະເທດຮູ້ຈັກສະຖານທີ່ທາງດ້ານວັດທະນະທຳ ທາງດ້ານປະຫວັດສາດ ທາງດ້ານທຳມະຊາດ ແລະສິ່ງມະຫັດສະຈັນຂອງແຂວງສະຫວັນນະເຂດພວກເຮົາ ມາທ່ຽວສະຫວັນນະເຂດກໍກາບໄຫວ້ພະທາດອີຮັງ ວັນທັງພະທາດໂພນ ມົນຄັງຫໍພະໄຕປິດົກ ມໍລະດົກເມືອງເກົ່າປະຫວັດສາດ ດົງນາຕາດທຳມະຊາດສົດໃສ ເຂດເສດຖະກິດພິເສດອຸດສາຫະກຳກ້າວໄກ ປີ້ງໄກ່ເຊໂນ ໝາກໂມຫວານ ເຂົ້າສະຫວັນຫອມຫວນ ມ່ວນຟັງລຳທີ່ສຳນອງ ບໍ່ຄຳທອງສັບປະເສີດ ຖິ່ນກຳເນີດສັດໂລກໄດໂນເສົາ ຖິ່ນລຳເນົາວີລະບຸລຸດແຫ່ງຊາດລາວ ໃນການເຊີນຊວນມາທ່ອງທ່ຽວແຂວງສະຫວັນນະ
ເຊີນທ່ຽວສະຫວັນເດີ້ເຮີ້ຍ
ເຊີນທ່ຽວສະຫວັນນະເຂດນຳກັນເດີ້ເຮີ້ຍ
ມາທ່ຽວສະຫວັນນະເຂດເດີ້ ຢູ່ສະຫວັນນະເຂດມີຫຍັງກໍສວຍເບິດ ມີແນວເກົ່າແກ່ທີ່ມີ ເອີ history ຫຼາຍເດີ້ ມາຫຼິ້ນນຳກັນເດີ້ຢູ່ບ້ານເຮົາ ຂອບໃຈ
ມາທ່ຽວສະຫວັນນະເຂດເດີ້ເຮີ້ຍ
ເຊີນທ່ຽວສະຫວັນເດີ້ເຮີ້ຍ
ມາທ່ຽວສະຫວັນນະເຂດເດີ້ເຮີ້ຍ
ອັນນີ້ຂໍໃຫ້ໄດ້ໃສ່ຊຸດນີ້ເດີ້ ທ່ຽວສະຫວັນເດີ້ເຮີ້ຍ
เป็นสโลแกน
ເອີ
เที่ยวสวรรค์เด้อเฮ้ย
ເອີ ທ່ຽວສະຫວັນເດີ້ເຮີ້ຍ
ชวนหมู่กันมา
ເອີເອີອ່າເຂົ້າໃຈຫຼາຍໆອືມ
งามหลาย
ອ່າທ່ຽວສະຫວັນເດີ້ເຮີ້ຍນີ້ມີເປັນເປັນເສື້ອກໍເຊັ່ນດຽວກັນ ເປັນເສື້ອຍືດອືມນີ້ກໍເປັນເອກະລັກທ່ຽວສະຫວັນເດີ້ເຮີ້ຍນະ
เดี๋ยวผมใส่เลย
ໃສ່ເລີຍໃສ່ເລີຍໝົດໂປຣໂມດເອີ
เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเลยงามหลาย
เออ เออ
เสื้อเท่มากๆเลย
เออ
ไปเดี๋ยวผมใส่เสื้อตัวนี้ไปเที่ยวต่อเลยนะ
ໄດ້ທ່ຽວທ່ຽວສະຫວັນເດີ້ເຮີ້ຍ
เรียกเลยเที่ยวสวรรค์เลยเฮ้ย
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี อบอุ่นใจ ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกินออกไปนอนออกไปเจอ ผจญภัยไปกับเธอช่างแสนดี แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together ชาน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 าโอ้ วันเวลา อาจทำให้บ้านเมืองเราเปลี่ยนไป ไม่ว่าดีหรือจะร้ายจะอย่างไร แต่จิตใจผู้คนยังงดงาม จะจดจำ รอยยิ้มที่สวยงามของเธอไว้ จากวันนี้นานเท่านานตลอดไป จะอย่างไรเราจะเดินไปด้วยกัน แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together.